แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ผู้ว่าแพร่ส่วนราชการแถลงข่าวการขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดแพร่ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่ได้จัดงานแถลงข่าว ผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนราชการจังหวัดพบสื่อมวลชนจังหวัดแพร่ และรายงานความก้าวหน้าการขับเคลื่อนภารกิจตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่ สิบสอง เป้าหมายร่วม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการแถลงข่าวและแถลงประเด็น ความก้าวหน้าการขับเคลื่อนภารกิจ ตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่ สิบสอง เป้าหมายร่วม รอบ หก เดือน โดยสรุปว่าตามที่จังหวัดแพร่ได้มอบหมายนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนตัวชี้วัดหลัก สิบสอง เป้าหมายร่วม โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน โดยสรุปผลการดำเนินงานในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดความสำเร็จในภาพรวมร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จังหวัดคุณธรรมและการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐ สอง การบริหารภาครัฐทันสมัยสะดวก สาม สิ่งแวดล้อมดีป่าสมบูรณ์ สี่ จังหวัดสะอาดกำจัดขยะถูกวิธี ห้า เมืองสุขภาวะทุกช่วงวัยพัฒนาเมืองเหมาะสมรอบ หก เดือน หก เมืองเก่าแพร่และส่งเสริมท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยว เจ็ด เมืองสงบมั่นคงปลอดภัยพลเมืองดีหมู่บ้านชุมชนไม่พบยาเสพติด แปด เศรษฐกิจสร้างสรรค์โอท็อป เก้า การศึกษาและพัฒนากำลังแรงงานมีคุณภาพ สิบ การแก้ไขปัญหาปากท้องลดยากจนดำรงชีพพอเพียงเกษตรแปลงใหญ่ สิบเอ็ด การพัฒนาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร สิบสอง การบริหารจัดการแก้ไขสาธารณภัยและโรคอุบัติใหม่ อุทกภัยลดลง ติดตามป้องกันอุทกภัย จากนั้นส่วนราชการได้ร่วมแถลงข่าวที่ดำเนินงานและประสบผลสำเร็จดังนี้ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ประเด็นจังหวัดคุณธรรมและการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ พัฒนาการจังหวัดแพร่ประเด็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาปากท้องลดยากจนดำรงชีพพอเพียง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่ประเด็นเมืองแห่งสุขภาวะทุกช่วงวัย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ประเด็นเมืองเก่าแพร่และส่งเสริมการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ประเด็นกิจกรรมหนุนเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ประเด็นสิ่งแวดล้อมดีป่าสมบูรณ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ ประเด็นการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยและโรคอุบัติใหม่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ ประเด็นการบริหารจัดการแก้ไขสาธารณภัยและโรคอุบัติใหม่ จากนั้นได้ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนค่ะ
ครับนี่คือด้านเศรษฐกิจ ส่วนด้านสังคมนะครับ จากเป้าหมายร่วมที่ห้าเมืองสุขภาวะทุกช่วงวัยนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมจากเป้าหมายร่วมที่สามสิ่งแวดล้อมดีป่าสมบูรณ์ และด้านที่สี่คือด้านงบประมาณ จากตัวชี้วัดย่อยนะครับ ด้านการใช้จ่ายภาครัฐนะครับ รางวัลหมวดที่สามครับ ด้านผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้กำหนดเป้าหมายจัดเก็บผลงานจากสามเป้าหมายร่วมประกอบด้วย ตัวชี้วัดย่อยสองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอกับส่วนภูมิภาครวมทั้งหมด เก้าสิบสาม หน่วยนะครับ ประเมินต้องผ่านร้อยละ หกสิบห้า โดยจังหวัดได้ดำเนินการประเมินตนเองในรอบ หก เดือน คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปดเก้า นะครับ ประเมินตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็ประเมินของจริงอีกทีหนึ่ง ถือเป็นอันดับสองของประเทศ ตอนนี้ตำแหน่งแห่งที่ของเราผ่านไป หก เดือน ไอ ที เอ อยู่ที่สองของประเทศ เมื่อเทียบกับอันดับในปีที่ผ่านมา โดยมีหน่วยงานประเมินผ่านที่ร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ใน